ตัวอย่างข้อสอบการบริหารงบประมาณและการจัดซื้อจัดจ้าง ข้อที่ 1 หลักการสำคัญที่สุดของการบริหารงบประมาณสถานศึกษาคืออะไร ตอบคการบริหารโดยยึดหลักประสิทธิภาพและความคุ้มค่า ข้อที่ 2 การวางแผนใช้งบประมาณของสถานศึกษาควรยึดตามแนวทางใด ตอบกยึดแผนพัฒนาสถานศึกษา ข้อที่ 3 ระบบควบคุมภายใน มีเป้าหมายหลักในเรื่องใด ตอบคการป้องกันการทุจริตและความผิดพลาดทางงบประมาณ ข้อที่ 4 งบประมาณที่สถานศึกษาได้รับจากรัฐ โดยมีกรอบและวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน เรียกว่า ตอบขงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ข้อที่ 5 ข้อใดเป็นหลักธรรมาภิบาลที่สำคัญในการบริหารงบประมาณของสถานศึกษา ตอบคความโปร่งใสตรวจสอบได้ และมีส่วนร่วม ข้อที่ 6 เงินรายได้สถานศึกษาสามารถนำไปใช้ในกิจกรรมใดได้อย่างถูกต้อง ตอบคสนับสนุนการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและครู ข้อที่ 7 ข้อใดไม่ใช่ ขั้นตอนในกระบวนการบริหารงบประมาณ ตอบขการตรวจสอบบัญชีโดยผู้สอบบัญชีภายนอก ข้อที่ 8 เมื่อมีเงินคงเหลือจากงบประมาณที่ไม่ได้ใช้ในปีงบประมาณ ควรดำเนินการอย่างไร ตอบงอ โอนเข้าบัญชีรายได้สถานศึกษาและบันทึกตามระเบียบ ข้อที่ 9 การตั้งงบประมาณในแผนปฏิบัติการประจำปีควรยึดหลักใด ตอบคอ ตั้งงบตามกิจกรรมที่สอดคล้องกับเป้าหมายและตัวชี้วัด ข้อที่ 10 การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนควรเชื่อมโยงกับเรื่องใดมากที่สุด ตอบขอ แผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ข้อที่ 11 ในระหว่างปีงบประมาณโรงเรียนได้รับงบอุดหนุนเฉพาะกิจเพิ่มเติมจากสพฐ.ผู้อำนวยการควรทำอย่างไร ตอบงอ ปรับแผนปฏิบัติการและรายงานคณะกรรมการสถานศึกษา ข้อที่ 12 ในการเบิกจ่ายงบประมาณ ถ้าพบว่ารายการใช้จ่ายไม่ตรงกับแผนปฏิบัติการ ควรดำเนินการอย่างไร ตอบคอ ขอปรับแผนและเสนออนุมัติจากผู้มีอำนาจก่อน ข้อที่ 13 ผู้บริหารสถานศึกษาต้องการจัดซื้อวัสดุคอมพิวเตอร์จำนวนหนึ่ง โดยใช้เงินอุดหนุนทั่วไปต้องดำเนินการตามหลักใด ตอบงอ ดำเนินการตามระเบียบพัสดุและจัดทำ TOR หากเกินวงเงินที่กำหนด ข้อที่ 14 เมื่อมีการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในโรงเรียนตามระเบียบพัสดุ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง ตอบขอ ผู้อำนวยการโรงเรียนสามารถซื้อจากร้านที่ตนเองมีส่วนได้เสียได้ ข้อที่ 15 งบประมาณฐานศูนย์ Zero Based Budgeting หมายถึงแนวคิดใด ตอบกเริ่มต้นคิดงบจากศูนย์โดยประเมินความจำเป็นของกิจกรรมใหม่ทุกปี ข้อที่ 16 กรณีครูจัดกิจกรรมและมีค่าใช้จ่ายโดยไม่ได้ขออนุมัติล่วงหน้า จะสามารถเบิกงบได้หรือไม่ ตอบขอ เบิกไม่ได้เพราะไม่ถูกระเบียบการเงิน ข้อที่ 17 การจัดทำบัญชีของสถานศึกษาต้องจัดทำเอกสารใดเพื่อให้การเงินมีความถูกต้องมากที่สุด ตอบครายงานเงินรายรับรายจ่ายและบัญชีแยกประเภท ข้อที่ 18 กรณีที่ผู้บริหารสถานศึกษามีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อ และมีญาติเป็นผู้รับงานควรดำเนินการอย่างไร ตอบกหลีกเลี่ยงผลประโยชน์ทับซ้อนถอนตนเองจากการอนุมัติ ข้อที่ 19 ในการตรวจสอบภายในของโรงเรียนโดยคณะกรรมการควบคุมภายใน ควรตรวจสอบประเด็นใดเป็นพิเศษ ตอบขอ ความคุ้มค่าและความถูกต้องในการใช้จ่ายงบประมาณ ข้อที่ 20 การติดตามและประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณภายในโรงเรียนมีวัตถุประสงค์ใด ตอบคเพื่อปรับปรุงการใช้จ่ายงบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพ ข้อที่ 21 การจัดซื้อครุภัณฑ์ที่มีมูลค่าเกินเกณฑ์ตามระเบียบกระทรวงการคลัง ต้องมีขั้นตอนใดเพิ่มขึ้น ตอบคต้องจัดทำ TOR และประกาศจัดซื้ออย่างเป็นทางการ ข้อที่ 22 ครูฝ่ายวิชาการของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้รับมอบหมายให้เป็นวิทยากรอบรม PLC ภายในโรงเรียน และมีการเบิกค่าตอบแทนจากงบฝึกอบรมให้ครูคนดังกล่าว แนวทางนี้ถูกต้องตามระเบียบหรือไม่ ตอบกไม่ถูกต้องเพราะเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานเดียวกันไม่สามารถเบิก ข้อที่ 23 โรงเรียนจัดซื้ออุปกรณ์กีฬาโดยซื้อจากร้านของภรรยาของครูในโรงเรียน เนื่องจากราคาถูกกว่าท้องตลาดและอยู่ใกล้โรงเรียน การกระทำนี้ถูกต้องตามหลักพัสดุหรือไม่ ตอบคไม่ถูกต้องเพราะเป็นการจัดซื้อจากผู้มีส่วนได้เสีย ข้อที่ 24 ในการประชุมครูประจำเดือนมีการจัดอาหารกลางวันเลี้ยงครูทุกคน โดยใช้งบอุดหนุนจากรัฐเป็นค่าอาหาร กรณีนี้ควรพิจารณาอย่างไร ตอบงอ เบิกไม่ได้เพราะเป็นการประชุมภายในของบุคลากรในหน่วยงานเดียวกัน 25 หากโรงเรียนจะจัดซื้อพัสดุที่มีบัญชีกลางอยู่แล้วผู้อำนวยการควรดำเนินการอย่างไร ตอบคจัดซื้อโดยอ้างอิงบัญชีกลางที่หน่วยงานกลางกำหนด 26 วัตถุประสงค์หลักของการกำหนดบัญชีกลางคือข้อใด ตอบกเพื่อความโปร่งใสและป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง 27 หากโรงเรียนต้องการพัสดุที่มีบัญชีกลาง แต่ราคาที่มีอยู่สูงกว่าท้องตลาด ผู้อำนวยการควรทำอย่างไร ตอบขอต้องเสนอเรื่องเพื่อขออนุมัติจากต้นสังกัดเขตพื้นที่ 28 ให้เรียงลำดับขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างให้ถูกต้อง 1. ตรวจรับพัสดุ 2. กำหนดขอบเขตงาน TOR 3. อ้างอิงบัญชีกลาง 4. ทำสัญญาหรือออกคำสั่งซื้อ จ้าง ตอบก 2341 29 ขั้นตอนใดควรทำก่อนการอ้างอิงบัญชีกลาง ตอบขอการแต่งตั้งคณะกรรมการและกำหนด TOR 30 เรียงลำดับการดำเนินการต่อไปนี้ให้ถูกต้อง 1. จัดทำสัญญา 2. วางแผนการจัดซื้อจัดจ้าง 3. ตรวจสอบราคาตามบัญชีกลาง 4. กำหนดคุณลักษณะเฉพาะ TOR 5. ตรวจรับพัสดุ ตอบก 24315 31 หากตรวจรับพัสดุแล้วพบว่าไม่เป็นไปตามสัญญา คณะกรรมการตรวจรับพัสดุต้องดำเนินการอย่างไร ตอบขอ ปฏิเสธการรับและบันทึกแจ้งผู้ขายแก้ไข 32 เอกสารใดเป็นผลลัพธ์ของการตรวจรับพัสดุ ตอบง รายงานผลการตรวจรับพัสดุ 33 ในกรณีวงเงินไม่เกิน 100,000 บาท ผู้ใดสามารถตรวจรับพัสดุได้ ตอบค บุคคลหนึ่งคนที่ได้รับแต่งตั้ง 34 ในการเบิกจ่ายงบประมาณ ถ้าพบว่ารายการใช้จ่ายไม่ตรงกับแผนปฏิบัติการ ควรดำเนินการอย่างไร ตอบค ขอปรับแผนและเสนออนุมัติจากผู้มีอำนาจก่อน 35 โรงเรียนได้รับเงินบริจาคจากผู้ปกครองจำนวนหนึ่งเพื่อนำไปใช้จัดกิจกรรมวันเด็ก มีการใช้เงินโดยไม่ออกใบเสร็จและไม่ได้ลงบัญชีเงินรายได้สถานศึกษาการดำเนินการนี้ผิดตรงใด ตอบขอ ผิดเพราะเงินที่เข้ามาสู่โรงเรียนทุกกรณีต้องออกใบเสร็จและลงบัญชี ข้อ 36 คณะครูไปอบรมต่างจังหวัด 3 วัน โดยใช้รถส่วนตัวและเบิกค่าเดินทางจากโรงเรียนคนละ 2,000 บาท โดยไม่มีใบเสร็จ ใบขออนุญาตเดินทางการดำเนินการดังกล่าวถูกต้องหรือไม่ ตอบงอ ไม่ถูกต้องเพราะไม่มีหลักฐานใบขออนุญาตเดินทางและใบเสร็จ 37 โรงเรียนจัดซื้อเครื่องพิมพ์พร้อมน้ำหมึกจากร้านค้าท้องถิ่น โดยไม่มีการเปรียบเทียบราคาใดๆ เนื่องจากสนิทกับเจ้าของร้านกรณีนี้เสี่ยงผิดในแง่ใด ตอบงอ ผิด เพราะไม่ดำเนินการตามขั้นตอนการจัดหาพัสดุ เช่น เปรียบเทียบราคา 38 ผู้อำนวยการโรงเรียนคนหนึ่งถูก สตง.ตรวจพบว่าใช้เงินงบประมาณซื้อครุภัณฑ์โดยไม่ผ่านการเปรียบเทียบราคาตามระเบียบพัสดุ ทำให้งบประมาณสิ้นเปลืองเกินความจำเป็น คำวินิจฉัยของสตง.คืออะไร และผู้บริหารควรรับผิดชอบอย่างไร ตอบก เป็นความผิดทางวินัยร้ายแรงต้องชดใช้เงินส่วนต่างและถูกลงโทษทางวินัย 39 โรงเรียนจ้างบุคคลภายนอกทำสื่อการสอนมูลค่า 50,000 บาท โดยไม่ทำสัญญาจ้างและไม่มี TOR ปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามการตรวจสอบของ สตง.คืออะไร ตอบขอ มีความเสี่ยงว่าเป็นการจัดซื้อที่ไม่มีความโปร่งใส และอาจถูกชี้มูลความผิด 40 โรงเรียนจัดซื้อครุภัณฑ์โดยเปิดเผยราคากลาง และให้ผู้ปกครองตรวจสอบได้ สอดคล้องกับหลักการใด ตอบกหลักความโปร่งใส 41 มีครูร้องเรียนเกี่ยวกับการบริหารงบประมาณที่ไม่โปร่งใสในฝ่ายวิชาการผู้บริหารควรดำเนินการอย่างไร ตอบงตรวจสอบเอกสารและรายงานการใช้งบประมาณอย่างละเอียด 42 โรงเรียนได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้น แต่ยังไม่ทราบว่าจะจัดสรรอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้อมูลใดจะช่วยผู้บริหารวางแผนการใช้งบประมาณได้ดีที่สุด ตอบกข้อมูลจุดอ่อนและความต้องการของโรงเรียนจากการประเมินภายใน 43 โรงเรียนได้รับเงินบริจาคจำนวนมากเข้าบัญชีส่วนตัวของผู้อำนวยการ โดยไม่ได้ผ่านระบบบัญชีของโรงเรียน กรณีนี้ปปง.จะมีมาตรการอย่างไร ตอบงปปง.อายัดเงินและสอบสวนเพื่อพิจารณาว่าเป็นเงินที่ได้มาโดยมิชอบหรือไม่ 44 ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุมัติเบิกงบประมาณซื้อของใช้ในนามกิจกรรมที่ไม่มีอยู่จริง กรณีนี้ผิดหลักใด ตอบขอผิดวินัยร้ายแรงตามระเบียบการเงิน 45 เจ้าหน้าที่การเงินขออนุมัติซื้อวัสดุโดยไม่มีราคากลาง เพราะรีบใช้งาน และคนขายเป็นญาติกัน ท่านจะปฏิบัติอย่างไร ตอบคขอหลักฐานราคากลางก่อนอนุมัติ 46 ท่านตรวจพบว่ามีการเบิกจ่ายงบประมาณผิดประเภทในฝ่ายหนึ่งท่านจะปฏิบัติอย่างไร ตอบคตรวจสอบรายละเอียดและดำเนินการตามระเบียบ 47 ในการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีข้อขัดแย้งเรื่องการใช้งบประมาณ ท่านจะปฏิบัติอย่างไร ตอบคนำเสนอข้อเท็จจริงและจัดให้มีการหารือร่วม 48 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการกำหนดราคากลาง ตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างพ.ศ. 2560 ตอบงการกำหนดราคากลางเป็นดุลยพินิจของผู้บริหารหน่วยงานโดยไม่ต้องอ้างอิงแหล่งข้อมูล 49 ตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างการกำหนดราคากลางไม่ถูกต้องคือข้อใด ตอบคใช้ราคาที่ผู้ขายเสนอโดยตรงเพียงรายเดียว 50 การกำหนดราคากลางข้อใดไม่ถูกต้อง ตอบงต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีทุกครั้ง 51 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับวิธีการกำหนดราคากลางตามพรบ 2560 ตอบคใช้ราคาที่ผู้เสนอขายเพียงรายเดียวเสนอให้ 52 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการสืบราคาท้องตลาด Market Price Survey ตอบขอไม่จำเป็นต้องจัดทำหลักฐานเอกสารอ้างอิง 53 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเปิดเผยราคากลาง ตอบคอต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีทุกครั้งก่อนใช้งาน 54 โรงเรียนต้องซื้อครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ โดยมี ก ฐานข้อมูลราคาอ้างอิงของกรมบัญชีกลาง ข ราคาที่เคยซื้อเมื่อปีก่อน ค ผลสืบราคาตลาด3ร้านและ ง ราคาที่คำนวณตามเกณฑ์ของคณะกรรมการราคากลาง ควรใช้แหล่งใดเป็นราคากลางก่อนตามลำดับกฎหมาย ตอบข้อคอเริ่มจากงก่อนหากไม่มีจึงกหรือราคามาตรฐานแล้วจึงคขลำดับตามกฎหมาย 55 คณะทำงานกำหนดราคากลางพบว่าร้านที่ให้ใบเสนอราคารายหนึ่งเป็นเครือญาติของกรรมการท่านหนึ่ง แนวทางที่สอดคล้องหลักธรรมาภิบาล ตอบขอให้กรรมการที่มีส่วนได้เสีย เว้นวรรคถอนตัว ตามหลักป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน และทบทวนความน่าเชื่อถือของใบเสนอราคา อาจสืบราคาเพิ่มเติม 56 ก่อนเชิญชวน e-bidding โรงเรียนต้องประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลางและการคำนวณราคากลางขั้นต่ำที่ใด ตอบขอระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง ศูนย์ข้อมูล ตามวิธีที่กำหนด 57 ซ่อมแซมพื้นทางเดินในโรงเรียน งานก่อสร้าง วงเงินไม่สูงการกำหนดราคากลางควรอ้างอิงหลักเกณฑ์ใดก่อน ตอบกคำนวณตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการราคากลางกำหนดสำหรับงานก่อสร้าง 58 TOR ระบุยี่ห้อเฉพาะจนเหลือผู้ขายรายเดียว ทำให้ราคาตลาดสูงกว่าปกติ การกำหนดราคากลาง แนวปฏิบัติที่ถูกต้อง ตอบงปรับ TOR เป็นคุณลักษณะเชิงสมรรถนะเปิดการแข่งขันแล้วกำหนดราคากลางใหม่ 59 สืบราคาได้ 5 ร้านพบว่าร้านหนึ่งเสนอราคาต่ำผิดปกติ ต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ยตลาดอย่างมีนัย การกำหนดราคากลางที่ถูกต้องควรทำอย่างไร ตอบคพิจารณาตัดออกได้หากมีเหตุผลเชิงพยานหลักฐานและบันทึกชัดเจน แล้วใช้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือคำนวณ สนใจชุดข้อสอบสำหรับผู้บริหารสถานศึกษามากกว่า 1,500 ข้อเพียง 149 บาท ส่งงานในรูปแบบไฟล์ PDF และอัปเดตข้อสอบใหม่ใน Google Drive ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับข้อสอบชุดใหม่ก่อนใคร สวัสดีค่ะ